สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาป่าอีกเนาะค่ะ พาลูกสาวมาขี่ม้า ก็เลยมาเห็นอีหยังที่แบบ แปลกสำหรับบ้านเฮาเนาะ อาจสิแปลกอยู่ มาเบิ่งว่าเป็นอีหยังเนาะค่ะ อยู่ข้างหลังนี่เอง มาดูซิว่าเป็นอะไร อะไรเป็นตู้ๆ อย่างนี้ ยังเป็นตู้ๆ อย่างสิ ตู้โทรศัพท์บ่ มาเบิ่งข้างในเป็นอีหยัง เปิดประตูเข้าไปเลย อ้าย ส้วมหลุมค่ะ เป็นส้วมหลุม ส้วมหลุมค่ะ บ่มีน้ำ ขออนุญาตเปิดนะคะ คือ นี่ ถ่ายอุจจาระลงหลุม กระดาษทิชชู่เสร็จ โยนปุ๊บ แล้วเลย อย่างน้อยก็มีที่ปลดปล่อยเนาะ ก็น่ารักอยู่เด้ ก็บ่เหม็นเลยล่ะค่ะ ออกไปสู่ธรรมชาติ ปิดมัน เหลือบตาไปเห็นแมงอันนึง อย่างช้าๆ อ๋อย How many? How many? เอาเพิ่นกำลังจะเข้ามาอีก แตนจ้าแตน
ใช่ อุ้ย ตั้ม ไม่ระวัง มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว นี่
อ้ายจ้า ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ อยู่ในสภาพแบบนี้
เพิ่งมันไปแล้วมันกลัว
ออกมาจากห้องน้ำ
ปวดฉี่
อันนี้กระดาษทิชชู่ทำความสะอาดด้วยเห็นไหมคะ
สีชมพู สีชมพู
แปลกๆ เป็นจังไดนี่แหละค่ะ ส้วมบ้านป่า เขาก็ต้องมีส้วมไว้ สวนไผสวนมันไปสิล่ะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เนาะ พูดเพราะๆ เนาะ อุจจาระลงหลุม แล้วก็เสร็จแล้วก็ทิ้งลงไปเลย ก็เป็นปุ๋ยเป็นหยังไป อันนี้นั่งอยู่ในส้วมค่ะ ผู้ใดชอบคลิปส้วมหลุมก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ